สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง หนึ่งหกแปด Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับโต้งหนึ่งหกแปด นะครับ วันนี้ผมมี TOYOTA HILUX VIGO นะฮะ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เป็นตัวแชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้เป็นตัวเตี้ยด้วยนะครับ ราคาจับต้องได้นะครับ ที่ผมไปตีเทิร์นมาจากจังหวัดอุดรนะ อ่า อุดร ลูกค้าก็ได้ซื้อ Isuzu D-Max สี่ ประตู สองพันสิบสอง ไป แต่คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ รถสวยหน้าเดิมท้ายเดิมนะครับ เก็บงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับว่ารถคันนี้เก็บอะไรไปบ้าง แล้วก็ทำอะไรไปบ้าง แล้วสวยขนาดไหน เดิมขนาดไหนทำสีตรงไหนบ้างนะครับ รถมือสองยิ่งเป็นสีดำเนี่ยไม่ทำสีเนี่ยเป็นไปได้ยากนะครับ ถ้ารถหลายปี คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะ ก็เข้าร่วม สิบ ปีแล้วนะเนาะ ประมาณ สิบ ปีนะครับ สิบ ปีรถ สิบ ปี ผมขายในราคาที่ สามแสน กว่าบาทนะครับ คันนี้หน้าเดิมท้ายเดิมช่วงล่างดีนะครับ กระจกไฟฟ้าระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบทุกจุดนะครับ คันนี้ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้านะครับ เป็นตัว Hilux Vigo หน้าแชมป์เรียบร้อยแล้ว Open Cab นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมรายงานแล้วรีวิวแบบละเอียดเลยนะฮะเดี๋ยวผมรายงานแบบชัดเจนเลยนะครับว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้าง แล้วก็เดิมไม่เดิมนะครับ รถไม่เดิมผมไม่ไม่เอาเข้าอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอ่าบางทีผมต้องไปส่งรถลูกค้าที่ปลายทางนะครับ รถต้องสวยจริงมันต้องจบนะครับอ่ะประมาณนั้นไม่งั้นเดี๋ยวผมตีรถกลับอีกนะฮะอ่ะเริ่มจากห้องเครื่องเลยแล้วกันนะฮะไม่พูดยาวเริ่มจากคานหน้าเลยนะฮะด้านขวาของตัวรถนะฮะ ตัว R ยังอยู่ครบนะครับรอยเม็ดอาร์คนะฮะดูนะฮะนี่ อ่ารอยเม็ดอาร์คยังอยู่ครบนะครับแล้วก็ซอกเบ้าสวยนะครับ คานหน้ายังมีตัวเลขอยู่นะครับคานหน้ามีตัวเลขอยู่นะครับลูกค้าแล้วก็ตัวนี้หม้อน้ำไม่เคยเปลี่ยนนะครับหม้อน้ำเดิมจากโรงงานเลยของ โตโยต้านะครับรถไม่เคยมีประวัติเรื่องความร้อนแน่นอนนะครับเพราะว่าผมขับมาจากอีสานก็ประมาณสี่ร้อยกว่าโล ตัว L ยังอยู่ครบนะครับตัว L เม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบนะครับคันนี้แบตเตอรี่ใหม่ด้วยนะครับคันนี้แบตเตอรี่ใหม่นะฮะตรงนี้ซื้อขั้วผิดนะครับมันต้องต่อหน่อย นะครับเดี๋ยวใช้แบตให้เสียแล้วก็ค่อยตัดออกแล้วกันนะครับตัวนี้ไม่มีผลนะครับแต่ว่าแบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับเพจ เพจเพจไม่เคยแกะนะครับเพจเดิม เพจเดิมไม่เคยแกะ ฝากระโปรงน็อตไม่เคยขยับอ่าฝากระโปรงแท้เดิมจากโรงงานนะครับสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับตัวนี้สติกเกอร์วัดปริมาณหรือว่าน้ำยาแอร์นะครับก็ยังอยู่ครบนะครับ อ่าตานี่โลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่นะครับโลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่ นะฮะแล้วก็หม้อน้ำเนี่ยเดิมเครื่องยนต์เนี่ยไม่เคยจูน map นะครับเป็นรถเดิมนะครับตั้งแต่ ต้นทางเลยที่ผมถ่ายให้ดูเนาะว่ารถคันนี้มาจากไหนนะครับรถคันนี้ก็ โดยรวมเป็นรถมือเดียวป้ายแดงด้วยนะครับรถมือเดียวป้ายแดงนะครับเล่มมือเดียวเลยนะครับเล่มมือเดียว นะฮะ ฟิล์มกรองแสงตัวนี้ลามิน่าทั้งคันนะครับฟิล์มกรองแสงลามิน่านะครับดูจากรอยอาร์คนะครับ อ่ะดึงยากนิดนึงรถไม่เคยถอดเลย
เดิมสนิท
เดิมสนิทครับรอยเม็ดอาร์คเดิมจากโตโยต้านะครับคันนี้ เสา เอ บี เดิมนะครับ เสาเดิมประตูเดิมนะครับน็อตประตูไม่เคยขยับนะครับน็อตประตูไม่เคยขยับสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับสีตัวเนี้ยสีเดิมนะเดิมจากโรงงานเลยนะครับภายในสวยนะครับคันนี้ รถคันนี้ภายในสวยใสมากนะครับแผงประตูร่องรอยการใช้งานเนี่ยน้อยมากนะครับ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากเดี๋ยวมาดูไมค์ก่อนเลยนะฮะ ไมค์คันนี้นะครับ ไมค์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบสี่ กิโลที่บ้านผมนะฮะอาจจะมีการขยับบ้างเล็กน้อยนะครับเพราะว่าผมมีการขยับคาดเคลื่อนหรือว่าลองขับ test drive ไปตะลงตลาดอะไรประมาณนี้นะครับก็ จะประมาณนี้เลยอ่ะเรามาดูในส่วนของด้านหลังด้านหลังเนี่ยสีกระบะ รถสีดำผมก็บอกก่อนเลยนะฮะ รถสีดำเนี่ยผมมันเคยเก็บสีมาละผมแจ้งก่อนนะฮะแต่รถบาง นะฮะ รถเนี่ยบางมากนะครับ รถบางแต่เคยเก็บสีมาแล้วนะครับเพราะว่ามีรอยขีดข่วนหรือขนแมวนะมันจะเห็นได้ชัดเจนนะครับถ้าเป็นสีดำนะฮะ เนี่ยฝากระบะนะครับเคยทำมาแล้วนะครับเพราะว่าบางทีอ่ะยกขึ้นยกของขึ้นยกของลงเนี่ยด้านข้างมันก็จะเป็นรอยบ้างประมาณนั้นอ่ะเรามาดูตะเข็บด้านหลังนะฮะ รอยเม็ดอาร์คนะครับ เม็ดอาร์คยังอยู่นะครับไม่เคยตัดต่อหรือเจียแต่งนะครับฝั่งนู้นฝั่งขวารถ อ่ะ ถ่ายชัดๆมันมืดหน่อยนะฮะถ่ายชัดๆเลยพยายามถ่ายชัดๆเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานกระบะยังสวยอยู่นะครับ ร่องกระบะยังสวยนะครับรถไม่เคยบรรทุกหนักนะฮะ อ่ะ เป็นไงครับเป็นไงครับชัดๆกันไปเลยนะครับ รถสวย รถสวยใสนะครับรถมันเคยทำสีบ้างเป็นเรื่องปกตินี่ฝาท้ายเดิมไฟท้ายเดิม โลโก้แท้นะครับของ Toyota นะครับ ก็จะประมาณนี้ ก็จะมีรอยตำหนิบ้างนะครับนิดนิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่เป็นไรนะฮะ นี่รถเคยเคลียร์สีบางๆนะครับ นะฮะ มีบ้างนะครับ มีบ้างคันนี้เคยเคลียร์สีมานะครับเคยเคลียร์สีมาแต่รถสวยนะรถเดิมรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ เอาเรามาดูฝั่งซ้ายของตัวรถกันนะครับ ฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับ ดูเสาก่อนนี่อันนี้คือเดิมโรงงานโตโยต้านะครับ เนี่ยเดิมโรงงานโตโยต้านะครับผม เฮ้ยสวยว่ะรถคันนี้
ขอบยางดึงโคตรยาก
เออขอบยางเหมือนไม่เคยถอดนะฮะ อ้าวผมได้จัดทำข้างในให้เรียบร้อยนะครับคือจริงๆอ่ะคันนี้ไม่ได้ทำสปาใหญ่นะ เพราะว่ารถมันสะอาดมาอยู่แล้วรถมันแค่ล้างๆแล้วก็เช็ดฝุ่นเพราะว่าของเดิม เบาะ เบาะตรงนี้ เบาะตรงนี้คือเขาหุ้มมาหุ้มหนังแล้วก็เอาออกมันก็สะอาดเลยแล้วก็ดูเนื้อฟองน้ำเบาะ เนื้อก็ยังแข็งแท้อยู่นะ เนี่ยครับเนื้อแข็งแท้อยู่ เสาสติ๊กเกอร์ยังอยู่ครบครับ แล้วก็เม็ดอาร์ครอยถอด ยังเดิมอยู่เนี่ยรอยไม่มีนะไม่มีรอยถอดประตูนะครับประตูไม่เคยขยับนะไม่เคยถอดออก ไม่เคยถอดทำสีนะครับเพราะว่าสีเดิมนะฝั่งฝั่งหน้าเนี่ยสีเดิม เนี่ยประตูยังปิดนุ่มอยู่เนาะเนี่ยฮะอันนี้สีเดิม สีเดิมครับ ยางนะครับปีสองพันยี่สิบเอ็ด ยางปีสองพันยี่สิบเอ็ดเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ นี่ใหม่ๆเลยตำหนิยังมีอยู่นะครับตำหนิมาร์กยางเส้นยางนะครับเส้นยางก็ยังอยู่นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับรถสวยใสมากนะครับกระจังหน้าเดิมไฟหน้าแท้เดิมจากโรงงานรถน็อตไม่ขยับนะครับนี่แหละเขาเรียกว่ารถเดิมนะครับสีมีการเคลียร์บ้างเป็นเรื่องปกติรถเดิมไม่เดิมเนี่ยเขาดูกันยังไงเขาดูดูกันตรงที่ว่ารถน็อตไม่เคยขยับรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรถไม่เคยตัดต่อไม่เคยจมน้ำไม่เคยพลิกตะแคงคว่ำหรือว่ารถไม่เคยเอาชิ้นส่วนมาประกอบให้มันเป็นคันที่มันสวยงามอย่างนั้นเขาเรียกว่ารถย้อมแมวครับรถที่อ่าเข้ามาบิ้วทำความสะอาดนี่เขาเรียกว่ารถเก็บงานรถย้อมแมวก็จะตีใจความอีกแบบหนึ่งนะครับอันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยคันนี้ออปชั่นมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมให้ดูออปชั่นข้างในออปชั่นคันนี้นะครับก็จะเป็นกระจกปรับข้างไฟฟ้านะครับแล้วก็พับข้างไฟฟ้านะครับก็จะมีสวิตช์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูนะตากล้องถ่ายดู ตัวนี้กระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ครบนะครับด้านซ้ายด้านขวานะฮะอันนี้คือปรับปรับข้างไฟฟ้านะครับ อันนี้ใช้งานได้ครบเนาะ
ใช่
ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ นี่จะมีพับข้างไฟฟ้านะครับ นี่พับข้างไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งสองด้านนะครับสองฝั่งข้างเลยนะฮะระบบไฟฟ้าสมบูรณ์นะครับระบบเซ็นทรัลล็อกสมบูรณ์นะฮะ ก็โดยรวมโอเคครับแบตเตอรี่ใหม่นะ นี่ระบบออโต้ใช้งานได้ดีนะครับ ฟิล์มก็ใช้งานได้ยาวๆฟิล์มก็จะเป็นฟิล์มลามิน่านะฮะย้ำอีกทีอ่ามีตาลามิน่ายังอยู่นะ รถหน้าเดิมท้ายเดิมออปชั่นครบนะครับ คันนี้ยังไม่มีถุงลมนิรภัยนะครับอันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับถ้าตัวถุงลมนิรภัยน่าจะเป็นตัว G นะครับตัวท็อปสุดนะครับรุ่นนี้ อ่ะคันนี้ย้ำอีกทีนะครับเดี๋ยวผมเปิดราคาท้ายคลิปเลยแล้วกันคันนี้นะครับผมขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผมเปลี่ยนยางใหม่ให้ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ เปลี่ยนยางใหม่นะครับ แล้วก็ทำสปาให้ใหม่ คือรถคันนี้มาค่อนข้างฝุ่นจะเยอะหน่อยนะครับ เท่าที่ผมเห็นที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ อี พี ที่แล้วนะครับ ที่ผมไปส่งอุดรนะครับ ที่ลูกค้าอ่าจริงๆป้ายเนี่ย ป้ายหนองคายแต่ว่ารถอยู่อุดรนะครับ ที่ผมเข้าไปเอามานะฮะ ก็ได้ตี turn เข้ามา โดยรวมเนี่ยเครื่องยนต์เนี่ยโอเคมาก ขับไกลเรื่องความร้อนนิ่ง น้ำไม่ดันนะครับ อัตราการกินน้ำมันก็ปกตินะครับ เครื่องยนต์ไม่มีผิดจังหวะ เกียร์ไม่มีหลุดไม่มีหอนไม่มีดังแน่นอนนะครับ อัตราเร่งดีขึ้นเขาดีนะฮะ ช่วงล่างดีไม่มีดัง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ดังนะครับ โช้คดีนะครับ คันนี้ช่วงล่างดีอ่ะโดยรวมช่วงล่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถตอนนี้ก็ ผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือมันก็จะเปื้อนหน่อย แล้วก็ เคยเคลียร์สีมาบ้างนะครับ รถคันนี้ แต่โดยรวมรถโอเคนะครับ คันนี้อ้าวเดี๋ยวผมย้ำอีกทีนะครับ รถคันนี้นะครับ เป็น Toyota Vigo Champ นะครับ ปี สองพันสิบสาม จดทะเบียนตรงปีนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดห้า นะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่ วี เอ็น Turbo นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงนะครับ เป็น Vigo Champ แท้นะครับ ตัวนี้จดทะเบียนตรงปีเลยคือปี สองพันสิบสาม นะฮะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เบอร์โทรไว้ด้านล่างซ้ายมือนะครับ ก็ลูกค้าโทรมาสอบถามกันได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีบริการจัดส่งอยู่แล้วนะครับ ปลายทาง หรือว่าลูกค้าจะนัดดูรถเองก็ได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องมาจำนะครับ ผมการันตีเลย มาเลยนัดกันเลยนะครับ แล้วก็นัดหน้างานนะครับ ที่เพชรบูรณ์นะครับ บ้านผมเองนะ ร้านผมเองผมทำเองนะครับ นัดกันได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องมาจำก็คือเปิดใจลูกค้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะล็อกคิวรถไว้ให้นะครับ ก็ตามคิวนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนัดเข้ามาก่อนนะครับ รถสวยนะครับคันนี้ย้ำอีกทีเป็นตัวเตี้ยนะครับ ไม่ใช่ Prerunner นะฮะ ถ้าตัวสูงคือตัว Prerunner มันก็จะสูงกว่านี้หน่อยนะครับ คันนี้สเปคยางลืมบอกนะฮะ ตัวแชมป์เป็นขอบ สิบหก เนาะ ส่วนเบอร์ยาง สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะโดยรวมรถโอเค สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้นะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ เอฟ ซี หนึ่งหกแปด Channel นะครับ ที่ติดตามรับชมกันตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ สามหมื่น subscribe แล้วนะครับ กับการเปิดช่องแค่เพียงแค่ หก เดือนนะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจทุกกรณีนะครับ เดี๋ยวผมบริการลูกค้าเต็มที่นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ